ครับและนี่จะเป็นหน้าจอของตัว อี เอ็ม เจ็ดร้อย อี นะครับ ซึ่งตัวหน้าจอจะประกอบไปด้วยปุ่มทั้งหมด สี่ ปุ่ม ซึ่ง สี่ ปุ่มนี้ก็จะทำหน้าที่ตามฟังก์ชันที่อยู่บนหน้าจอนะครับ ปุ่มซ้ายสุดก็จะอยู่ เป็นลูกศรซ้ายนะครับ ปุ่มตรงกลางกลางซ้ายก็จะเป็น U ทับ I ส่วนปุ่มที่สามก็จะเป็นปุ่ม power ปุ่มที่สี่ก็จะเป็นปุ่มลูกศรขวา ซึ่งการทำงานของปุ่มแต่ละปุ่มจะเปลี่ยนไปทุกครั้งตามที่ เราเลื่อนสเกลไปด้านขวาหรือซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ผมกดปุ่มด้านขวานะครับ ส่วนปุ่มสองปุ่มกลางก็จะเปลี่ยนหน้าที่เป็นปุ่ม Energy และปุ่ม Demand แล้วนะครับ มาในส่วนของการ Setting นะครับ ซึ่งถ้าจะ Setting ต้องหาหัวข้อที่ชื่อว่า Setup นะครับ เราจะทำการเลื่อน ลูกศรขวานะครับ หรือซ้ายก็ได้นะครับ หาหัวข้อ Setup หัวข้อ Setup ก็จะเป็นปุ่มที่สามนะครับ เราจะกดเข้าไป จากนั้นให้ใส่ Password นะครับ ซึ่ง Password ของตัว อี เอ็ม เจ็ดร้อย ตาม default จะเป็น ศูนย์ สี่ ตัวนะครับ เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วจะเข้าสู่หน้า Setup นะครับ หลักๆก็จะมี สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ในหัวข้อแรกก็จะเป็น Basic นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเข้าหัวข้อแรกโดยการกดปุ่มขวาสุดเป็นปุ่ม Enter นะครับ เมื่อเข้ามาก็จะมีหัวข้อย่อยขึ้นนะครับ ในส่วนที่เราจะมา setting กันนะครับ ก็จะเป็น Wiring Mode นะครับ Wiring Mode ผมก็จะเป็นสามเฟสสี่สายนะครับ เราก็กดปุ่ม Enter เมื่อกี้นะครับ แล้วเรา หาปุ่มที่ตรงกับลูกศรขึ้นเพื่อเปลี่ยนค่านะครับ Demo หนึ่งเฟสสองสาย หนึ่งเฟสสามสาย สองเฟสสามสาย สามเฟสสี่สาย อ่ะ เมื่อเราเจอ หัวข้อที่ต้องการแล้วนะครับ ให้เราทำการกดปุ่ม โอเค นะครับ จากนั้นมาอีกส่วนหนึ่งนะครับ จะเป็นส่วน basic เหมือนกันก็คือส่วนของการตั้งค่า ซี ที นะครับ ซึ่งการตั้งค่า ซี ที เราก็จะมาแก้ไขตรง หัวข้อ ซี ที Primary กับ ซี ที Secondary นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น ซี ที ขนาด หนึ่งพันห้าร้อยทับห้า นะครับ เราก็กดลูกศรลง ให้ไฮไลท์มาอยู่ที่หัวข้อ ซี ที Primary แล้วเรากดปุ่ม Enter จากนั้นเราก็ ปรับค่าให้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วกดปุ่มโอเคครับ ไฮไลท์จะคลุมดำทั้งหมด อันนี้แปลว่า เสร็จสิ้นครับ ในส่วนของ Basic ก็เรียบร้อยครับ ต่อไปในส่วนของ อ่า Communication นะครับ ก็คือเข้าหัวข้อที่ สอง หัวข้อ com โดยการกดลูกศร ขึ้นลงนะครับ ปุ่มที่ สอง กับปุ่มที่ สาม เมื่อเลือกให้มันไฮไลท์ปุ่ม com แล้วนะครับ กดปุ่ม Enter หนึ่งครั้ง จะสังเกตได้ว่า ตัว E M เจ็ดร้อย อี นะครับ จะมี สอง พอร์ตด้วยกันนะครับ ก็คือพอร์ตที่เป็น สี่แปดห้า กับพอร์ตที่เป็น Ethernet นะครับ เรามาเข้าในส่วนของ สี่แปดห้า ก่อนนะครับ กดปุ่ม Enter ครับ ก็จะมีด้วยกันหัวข้อย่อยก็จะมี สี่ หัวข้อนะครับ เป็นโปรโตคอล Unit ไอ ดี Baud Rate Data Format นะครับ โปรโตคอลผมก็จะใช้เป็น Modbus ก็ตั้งเป็น Modbus อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ Unit ไอ ดี ก็กดลูกศรลงหนึ่งครั้ง กดปุ่ม Enter เพื่อแก้ไข ในที่นี้ผมยกตัวอย่างเป็น Unit ไอ ดี สิบ นะครับ ก็คือ address สิบ นั่นเอง เมื่อได้แล้วก็กดปุ่มโอเค เรียบร้อยครับ ส่วน baud rate นะครับ ผมก็จะใช้เป็น เก้าพันหกร้อย เดี๋ยวสาธิตวิธีการตั้งค่าให้กดปุ่ม Enter หนึ่งครั้ง กดปุ่มขึ้นนะครับ เพื่อปรับค่า baud rate ผมจะใช้เป็น เก้าพันหกร้อย จากนั้นกดปุ่มโอเคเพื่อบันทึก เรียบร้อยครับ ส่วนหัวข้อถัดไปจะเป็น Data Format นะครับ ซึ่ง Data Format ก็ จะเป็น เป็นการโชว์แบบย่อนะครับ จะมีจะประกอบไปด้วย Data Bit Parity Bit Stop Bit นะครับ ซึ่งจะมี สาม หลักด้วยกันก็คือซ้ายสุดจะเป็น Data Bit ตรงกลางจะเป็น Parity Bit ขวาสุดจะเป็น Stop Bit นะครับ จะเป็นรูปแบบย่อ แปด อี หนึ่ง นั้นหมายถึง Data Bit แปด Parity Bit Even Stop Bit หนึ่ง นะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็น Data Bit แปด Parity Bit None แล้ว Stop Bit เป็น หนึ่ง นะครับ ผมก็ต้องหา แปด เอ็น หนึ่ง ผมก็ทำการกดปุ่ม Enter หนึ่งครั้ง จากนั้นกดลูกศรขึ้นเพื่อหา แปด เอ็น หนึ่ง จากนั้นกดปุ่มโอเค เรียบร้อยครับ เมื่อเราจะกลับเมื่อเรา setting เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะกลับไปหน้าก่อนหน้าเรากดปุ่ม อี เอส ซี หนึ่งครั้งครับ โอเค มันก็กลับมาในหัวข้อคอม หลังจากนั้น กรณีที่ เราสื่อสารด้วย สายแลนหรือว่า Ethernet นะครับ ให้เรากดลูกศรลงหนึ่งครั้ง มาที่พอร์ตสองแล้วกด Enter เราก็จะมาสู่หัวข้อ Ethernet นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Enable ก็คือเปิดหรือปิดพอร์ตนี้นะครับ ไอ พี address Subnet Mask แล้วก็ Gateway นะครับ ซึ่งถ้าเราจะใช้ Ethernet ในส่วนของ Enable เราก็ตั้งเป็น yes นะครับ จะมีให้เลือก yes กับ no ตั้งเป็น yes แล้วกดโอเค จากนั้นเลื่อนลงมาจะเป็นส่วนของ ไอ พี address ก็กด enter เพื่อแก้ไขครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น ไอ พี address หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งร้อย นะครับ ผมก็เลื่อนลูกศร มาใน ส่วนที่เราจะเปลี่ยนค่า จุดหนึ่ง จุดหนึ่งร้อย จากนั้นเมื่อเรียบร้อยแล้วกด enter ก็จะกลายเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งร้อย นะครับ จากนั้นเราก็มาเปลี่ยน gateway นะครับ ซึ่ง subnet mask ก็จะเป็น สองห้าจุดสองห้าจุดสองห้าจุดศูนย์ นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปเปลี่ยน ส่วนของ gateway ก็มาเปลี่ยนให้อยู่ในวงแลนเดียวกัน ก็กด enter หนึ่งครั้ง จากนั้นก็มา ปรับให้ตรง แล้วหลักสุดท้ายก็เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เท่านี้ก็เป็นการเซต Ethernet เรียบร้อยครับ เมื่อเราจะออกเราจะกดปุ่ม อี เอส ซี นะครับ กด อี เอส ซี เพื่อออกไปหน้าหลัก เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ อี เอ็ม เจ็ดร้อย อี